ร้านดีจริงการเกษตรสวัสดีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ราคาคุ้มค่า ทางร้านของเรามีพร้อมส่งตั้งแต่ สิบสอง ลิตร สิบหก ลิตร แล้วก็ ยี่สิบ ลิตรเลยนะคะ ของแถมต่างๆจะอยู่ภายในกล่องครบครันพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันเลยนะคะ นี่ นี่ โอเค แกะออกมาแบบนี้ ของแถมตัวนี้นะคะจะเป็นสายชาร์จแถมให้หนึ่งอัน สายสะพายหนึ่งคู่ซ้ายขวาเลย แล้วก็ ด้ามพ่นยานะคะ ตัวนี้ปรับยืดได้ แล้วก็ดึงถังออกมาเลย นี่ ของแถมยังไม่หมดนะคะ ลูกค้า ของแถมจะอยู่ภายในถังตัวนี้อีก เปิดฝาออกมาเลย แล้วก็จะมีวางหัวกรอง เออวางตัวกรองไว้ตรงนี้ นี่ มีมือบีบ แล้วก็ หัวพ่นต่างๆ พร้อมซีลยางนะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้อย่างสุดท้ายจะเป็นสายพ่นยาแถมไปให้หนึ่งเส้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านดีจริงการเกษตรนะคะ